นึกว่าจะไม่มาซะอีก
<laughs> น้องสาวแกกลับมาทั้งทีเนี่ยฉันก็ต้องมาหน่อยสิ ไม่เจอน้องสาวแกเกือบ10 ปี
ไม่แนะนำหน่อยเหรอ
<laughs> หลิน นี่เชน ลูกกำนัน
สวัสดีค่ะ
นั่นมันไอ้ทองดีนี่ แล้วผู้หญิงคนนั้นใคร
ก็นิชาไง จำไม่ได้เหรอ
โชคดีนะคะที่คุณหมูออกจากโรงพยาบาลทันได้มางานของนิชาด้วย อ๋อคุณหมูหิวหรือยังคะเดี๋ยวนิชาพาไปนั่งค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องห่วงผมแล้วครับคุณนิชาไปรับแขกเถอะครับ
เดี๋ยวนี้ มานี่หน่อย
สวัสดีค่ะน้องนี้ จำพี่เคนได้ไหมคะ
จำได้สิคะ
<laughs> แต่พี่เคนเนี่ยเกือบจำน้องนี้ไม่ได้เลยนะคะนี่น้องนี้สวยขึ้นมากเลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
น้องนี้ เราไปหาที่นั่งกันดีกว่าค่ะพี่เคนมีเรื่องจะคุยกับน้องนี้หลายเรื่องเลยค่ะ
ไปสิ
ค่ะงั้น พี่เคนเชิญทางนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ถ้ากำนันตรงต่อเวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะไม่มีปัญหาใช่ไหม
อ้าว ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากที่มา ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยเนาะเรื่องปุ๋ยเรื่องยาแล้วก็ช่วยกันกระจายข่าวหน่อยนะ ฝากทุกคนเลยนะฝากทุกคนเลย
กำลังเก็บข้อมูลอยู่เหรอหมู่
<laughs> ผมกำลังตื่นตาตื่นใจกับผู้มีอิทธิพลในห้วยจระเข้ที่มารวมตัวในงานนี้มากกว่า
ผู้มีอิทธิพล ใครอะ ลุงก้องหรือว่า กำนันเชิด
แล้ว เจ้าของปั๊มน้ำมัน เป็นผู้มีอิทธิพลไหมครับ
พอฉันทำธุรกิจปั๊มน้ำมัน จะไปมีอิทธิพลได้ยังไง หมู่อย่ามาพูดหาเรื่องเนี่ยให้ฉันของขึ้นจะดีกว่า
จะของขึ้นทำไมล่ะผู้มีอิทธิพลแปลว่าผู้มีบารมีมีคนนับหน้าถือตาดีจะตาย
ถ้าคนที่พูดเนี่ยมันไม่ใช่หมู่ ฉันก็คงจะเชื่ออยู่หรอก แต่นี่ ฉันเชื่อไม่ลงจริงๆ
เสียใจนะครับเนี่ย ผมไม่คิดเลยว่าผู้มีพระคุณกับผม ที่อุ้มผมไปส่งโรงพยาบาลจะคิดกับผมแบบนี้
อะไร ฉันไม่ได้อุ้ม ฉันก็เป็นคนที่มีมนุษยธรรม เห็นคนโดนยิงอยู่ตรงหน้าถ้าไม่ช่วยก็แปลกเล่า
โชคดีนะครับ ที่คุณอยู่แถวนั้น ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อน หมู่จะสงสัยใคร ไล่ตามใครเนี่ย ฉันไม่สนหรอกนะ แต่หมู่อย่ามาเสียเวลาหาเรื่องพ่อฉัน เพราะว่าหมู่เองเนี่ย จะไม่ได้อะไรกลับไปเลย
ถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลหรอกครับ ผมฝากลาคุณนิชาด้วยนะครับ
อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ